สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นการเผยของเราแค่ หนึ่งนาทีนะคะสองนาทีได้เนาะนะคะเร็วอีหลีค่ะนะตอนนี้ โอ แอล เมื่อกี้ก็เก็บที่นอนนะคะเพราะว่าน้องนะคะเอาดินไปใส่ที่นอนเนาะนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ เอฟ ซี นะคะ หนูมากับใคร น้ำอะไรนี่หนูรู้ไหม น้ำอะไรหนูรู้ไหมนี่ โอ้ เนี่ยเราเจอโจทย์แล้วนะคะ เอฟ ซี ใครพามา ใคร
ตัวนู้น
ใครนะ ใครพามา ชุดสวยๆนี่อาบน้ำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ไหนใครพามา
ข้ามา
จอนฟอนใช่ไหม
เออ
จอนฟอนกับนอนนี่ใช่ไหม
นี่ได้
ไม่ต้องเลยมุกตาขึ้นไปเลย จะขึ้นไหมรองเท้าอยู่ไหน
เอานู่น
โอ้ตอบเนียนมากนะคะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะมีการจัดการเด็กนะวันนี้นะคะ อ่านะคะก็ถ้าไม่เชื่อไก่ให้ลิงดูนะคะลิงจะไม่กลัวเนาะ มาเบิ้ง เบิ้ง ไป ตอนนี้ก็ตัดจนสะอาดสะอาดแล้วนะคะแต่ว่านะคะน้ำมันมาจากถนนฝั่งนู้นเนาะนะคะทำให้แบบน้ำเยอะนะคะเบื้องแน่ค่ะนะคะ โอ้ยน้องมุกตาเผื่อแป๊บเดียวนะคะขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย ไม่สบายนะคะ บอกให้นอนนะคะ กินยา ลดน้ำมูกก็ไม่หลับนะคะโพดแล้วโพดแล้ว เล็กน้อยอย่างมันแบตเตอรี่คักเนี่ย ขึ้นยัง ขึ้นยัง ขึ้นได้ยัง ทำไมมาไม่บอกแม่ ฮะ หันมาขี่ฟู่อามันจะเนี่ย ฮะ ไม่มาไม่บอกแม่ จะขึ้นไม่ขึ้น จะขึ้นไหม
หัวแตก
ไม่กลัวนะคะไม่กลัวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ stop คลิปตีแล้วค่ะนะคะ เร็วๆเลย ใครบอกให้มาเล่นน้ำ ใครพามา
พามาอย่างนี้
จอนฟอนกับนอนนี่
อืม
จะฟังแม่หรือฟังจอนฟอน ฮะ มาอบรมกันเลยเดี๋ยวพ่อจะตีหนู อยู่กับพ่อก็ไปเล่นปูน ไปนาลุง ก็เล่นน้ำที่นู่น มาที่นี่ก็เล่นน้ำ เบิ้ง ยังไม่ขึ้นมาอีกยังอีก จะขึ้นมาไหม ขึ้นมา ขึ้นเลย ตอนนี้นะ จอนฟอนกับนอนนี่ไปวิ่งเข้าป่านะคะกลัวค่ะนะคะ ไม่มานะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะชำระความทั้งคนทั้งหมาเลยวันนี้ ขึ้น เดี๋ยวนี้เลย โพดติโต้ใครเนี่ยแต่น้ำตัวนี้มันเป็นน้ำยาขยาเนาะนะคะ ไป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 น้ำสกปรกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปิงนะเห็นไหม เมื่อกี้คือก็มี ว้าย ว้าย แต่งตัวสวยได้ไม่นานนะคะแค่สามสิบ
วิ่ง นะนี่วิ่งมา
ใครวิ่งมา บอกแม่มาเลยใครวิ่งมาใครพามา
เอาวิ่งมา
วิ่งตามหมามา ตามหมามาทำไมแม่บอกว่าอย่าตามหมาไปไหนทั้งทั้งสิ้น
เราระวัง วิ่งตามมา
หนูไม่ต้องวิ่งตาม
เดินมาด้วย
ไม่ต้องเถียงแม่เลยแม่บอกว่าห้ามไปตามหมาใดๆทั้งสิ้น หมาพาไปไหนไม่ต้องไป
ไม่ได้จมน้ำไหม
ก็จมสิ เอาถ้าแม่มาไม่เจอนี่จะจมน้ำไหม มีเถียงอีกมีเถียงอีก แค่
จะจะปูด้วยนะ
หืม
กัดด้วย
ใครพาเล่น
วิ่งมา
เล่นคนเดียว
อืม
ไม่กลัวเหรอ มันมีปิงนั่นน่ะ มีงูด้วยในน้ำอ่ะ มีจระเข้ด้วย
เออ
เฮ้ยจริงๆนู่นนู่นเห็นไหม น้ำ ไปข้างล่างมันลึกอยู่นะคะพี่มันมันเป็นร่องยางเนาะ
ดิเนาะ
ไม่ต้องพูดเลย มันจะมาหัวเราะอีกเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะมีเฮ
ทำไมหนู
ไม่ ดัดนิสัยไม่ฟังนะคะแม่บอกกี่หนแล้วว่าห้ามไปคนเดียวห้ามไปกับหมาเข้าใจไหม ฟังไหมแม่พูดเนี่ย น้องหมาพาไปไหนไม่ต้องไป
ไม่ได้มีเลยแบบ
ก็มันก็วิ่งหนีสิมันโดนมันจะโดนแม่ตีเนาะ ไปแล้ว เหลือแต่คนนี่แหละมาให้ตี
อะไรอ่ะ
ไปขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ต้องมายิ้มเลยเก็บอันนี้ละไปเหลือพ่อพระสติเพิ่น โอ้โหนะคะอันนี้แค่เวลาหนึ่งนาทีเองนะคะ
โอ๊ย
ตอนแรกก็เล่นนะคะอยู่ ข้างตู้เย็นเนาะนะคะบอกว่าหนูจะเล่นอ่ะที่อ่ะ ฉีดมือนะคะน้ำยาอนามัยเนาะนะ ล้างมือ
โอ๊ย
น้ำยาล้างมือนะคะ
ฮะ
ที่ไหนได้วิ่งมาถึงนี่ที่ไหนน้ำยาล้างมือแม่อยู่ไหน
โอ๊ย
นะไปเลยมา แม่จบคลิปก่อน แม่จะตีคนเจ็บๆเลยวันนี้ ไปดูอะไรจับขานั่น เอาอะไรจับขาของตานั่น หืมอะไรจับขาของตานั่น แม่ไม่ได้หัวเราะด้วยนะ จบคลิปก่อนนะ
นั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีลำไปเดิน โอ
โอ๊ย้
เผลอไม่ได้เลยคนนี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปไหนไม่ได้เลย ไป ชุดสวยๆนี่ใส่ได้นานๆหน่อย โอ้ ไปไปหาพ่อเลยพ่อจะตีก้นหนูตาเลยทีนี้ ให้อยู่เฮือนก็เล่นปูน ไปเรียนพิเศษเลยไป ไปไหม ไปเรียนพิเศษกับพี่ปันเลยไป แม่ไม่ดูแล้ว เผลอไม่ได้เลยถ้าเกิดว่า แม่ไปที่นู่นแล้วปล่อยไว้กับพ่อนี่มีหวังจมน้ำตายนี่เพราะว่าพ่อทำงาน ไปนู่นก็ไปดื้ออยู่ที่นู่น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เรากำลังแบบเคลียร์ เสื้อผ้านะคะทุกอย่างผ้าห่มนะคะที่มันแบบโดนฝุ่นเนาะเข้าห้องน้ำเลย ไป ไหน ถึงยัง กระมังอยู่ไหน เดี๋ยวจบคลิปให้แม่ก่อน สวัสดีค่ะ หนูจะโดนตีนะคะต่อไปนี้นะคะ
ทำไมหนูมา
เดี๋ยวบ๊ายบายค่ะก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ทำไมหนู
เดี๋ยวดูมองกล้องก่อนไม่ไม่มองกล้องไม่ไม่ให้ ขอบคุณค่ะก่อนขอบพระคุณนะคะเอาทำทำสวยๆก่อนเดี๋ยว
ทำไม
ขอบพระคุณค่ะ
ทำไมหนู
ไม่หนูขี้โกงแม่ขอบคุณค่ะก่อน
ทำไมหนู
อ่านี่แต่แม่จะให้น้องชิมเนี่ยไม้ ไปเลย